คลิปนี้คือคลิปพิเศษที่ทำเกี่ยวกับขนส่งนะ
รอที่พนมสารคามแล้วกัน
ดูดิร้องแอดแอดเลย
ใครว่าหมูแพงมากินที่นี่ครับ
ของกี่ตันนะ4 ตันใช่ไหมพี่
4 ตันกว่าน่าจะ 4 ตันกว่า
4 ตันกว่า สวัสดีครับผมโตโต้นะครับเป็นตากล้อง คลิปนี้คือคลิปพิเศษที่ทำเกี่ยวกับขนส่งนะเราจะไปส่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการขนของขึ้นดูจากข้างหลังนะเห็นไหม โอเคครับเดี๋ยวจะพามาดูของในรถนี้มีชื่อว่า The Hulk นะครับเข้ามาดูก่อนนะ อันนี้จะผมพูดถึงเกี่ยวกับขั้นตอนการขนส่งหรือการแพ็คของนะคือ ขั้นตอนแรกนะคือพวก มันจะส่งที่ทดสอบประกอบเสร็จแล้วพนักงานก็จะแยกส่วนแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเพื่อไม่ให้มันหรือมีรอยขีดข่วนมากนะตอนที่เราขนส่งออกไปนะตอนนี้ ส่วนตัวมันจะมีแยกประเภทนะคือชิ้นไม้ก็จะแพ็คบางๆอย่างนี้เพื่อไม่ให้แบบมีรอยขีดข่วนสองเป็นหน้าบานกระจกหน้าบานกระจกเราจะห่อโปรเทคอีกที โอเคครับตอนนี้ผมจะมาพามาดูชัดๆเลยที่เขาซีลหรือ protect ตัวชิ้นเฟอร์นิเจอร์นะครับว่ามันต้องทำยังไง อันนี้เขาจะซีลเป็นตัว wrap ถ้าเรา wrap เป็นตัวเนี้ยแล้วเราวางทับกันน่ะมันจะติดและดึงออกยากมาก ซึ่งเราก็เลยแบบกันด้วยสายรัด ซึ่งมันจะเป็นตัวเครื่องที่เอาไว้รัดของนะครับ ตอนนี้เขากำลังขนของขึ้นอยู่แล้วตอนนี้กำลังขึ้นบานเฟรมกระจกอะไรพวกนี้โอเคแล้วตัดกันไปเลย
ให้รอตรงไหน เอารอที่พนมสารคามแล้วกัน
มาถึงนี่ก็เกือบ น่าจะเที่ยงเลยมั้ง
เที่ยงพอดี
เที่ยงพอดีใช่ครับตอนนี้รอ The Hulk ตามมาอยู่ครับวิ่งได้แค่60ตามไม่ทัน
หนักเลยอะ
โอ้สงสารรู้ที่พอย ขี่อยู่60
ดูดิร้องแอดแอดเลย
ปราจีนจริงๆ
ข้าวต่างจังหวัดครับ มันเบิ่มๆอย่างนี้แหละครับ
ปลาดุก แตงกวา
ในกรุงเทพหาไม่ได้นะ50 บาทจานอย่างเงี้ยใครว่าหมูแพงมากินที่นี่ครับ
ที่ไหนอะ
50 บาท
ปราจีนบุรี ถึงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปลงของกันครับ
<laughs> พ่อผมเอาแบบไว้ไหน
โอเค ตอนนี้ก็
ออกไอ้นี่ไง
ขนของเสร็จแล้วครับ
ออก
เหลือแต่กลับบริษัท ซึ่งใช้เวลาอีก
ออกจอหอด้วยเลยเข้า
3-4 ชั่วโมง มา30 ชั่วโมงขนของประมาณ2ชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้ ของกี่ตันนะ4ตันใช่ไหมพี่
4 ตันฟา
4 ตันกว่า
น่าจะ 4 ตันกว่าครับ
จบแต่ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทางบริษัทเราเน้นเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องเฟอร์นิเจอร์เราจะให้มันไปสภาพสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ไม่ทำความเสียหายกับบ้านลูกค้าครับ 3 อย่างนี้หลักๆที่ขนส่งของบริษัทเราเน้นมากเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง FN DECOR ด้วยนะครับ มีคลิปมากมายอยู่ในช่องเราลูกค้าท่านใดสนใจที่จะ บิ้วอิน ภายในหรือตกแต่งภายในสามารถทักมาในแฟนเพจของ FN DECOR ได้เลยนะครับ แอดมินรอตอบอยู่ทุกเมื่อครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดใช่ไหม
ครับผมยังไม่หมดเดี๋ยว ขอเพิ่มเติมหน่อย
คิดว่าไหวไหมถึงปราจีนบุรีนะ
สบายครับถึงแน่นอน ถึงล้านถึงล้าน
ล้านทอง โอเค